สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูของอาหารภาคเหนือค่ะก็คือยำไก่บ้านหรือว่ายำไก่แบบเมืองเหนือค่ะวันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆแล้วก็ไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชื่นชอบอาหารของทางภาคเหนือนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือไก่บ้านค่ะเดี๋ยวเราจะนำไก่บ้านมาต้มก่อนค่ะเริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะจากนั้นก็ติดไฟติดแก๊สค่ะใส่ไก่ลงไปต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชาค่ะก็ปิดฝาหม้อตั้งไว้เราจะเคี่ยวทิ้งไว้ที่ประมาณ40นาทีค่ะและขั้นตอนนี้เราก็จะมาหั่นหอมแล้วก็มาหั่นผักชีฝรั่งแล้วก็ผักแพรวกันค่ะ ก็คือผักทั้ง3อย่างนี้เราจะใส่ไว้ในตอนท้ายเพื่อความหอมค่ะก็คือว่าขาดไม่ได้เลยนะคะกับผักทั้ง3อย่างนี้ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยค่ะอย่างแรกเราก็จะใส่มะแขวนลงไป มะแขวนเราก็ใช้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนชาค่ะ ตำมะแขวนให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่รากผักชีวันนี้เราใช้3รากแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะหอมแดงใช้5หัวกระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีน4กีบค่ะจากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูแห้งนะคะที่คั่วแล้วก็ป่นไว้ลงไปค่ะจริงๆแล้วจะใช้เป็นพริกขี้หนูแบบยังไม่ป่นก็ได้นะคะแต่เพื่อที่เราจะตำได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เอาเป็นพริกที่คั่วแล้วก็ป่นเสร็จเรียบร้อยใส่ลงไปจากนั้นก็ตำค่ะตำให้ละเอียดค่ะ เราก็จะเอาความละเอียดที่เท่านี้ต่อไปเราก็ใส่กะปิลงไปค่ะกะปิก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปจากนั้นก็ตำต่อค่ะตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องแกงนะคะไปคั่วกับน้ำมันค่ะและนี่ก็คือกระเทียมค่ะใช้กระเทียมจีนสับประมาณ3กลีบใหญ่ๆค่ะก็สับให้ละเอียดจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปผัดค่ะเริ่มจากการตั้งกระทะ ติดแก๊สติดไฟใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะใส่เครื่องแกงลงไป แล้วก็ทำการผัดเครื่องแกงค่ะให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ตอนนี้ก็ผัดเครื่องแกงเสร็จแล้ว ให้เราหันไปดูไก่ที่เราได้ต้มไว้เป็นเวลาทั้งหมด 40 นาทีค่ะ ก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้ามีฟองมีอะไรขึ้นมามีไขมันนะคะ เราก็ช้อนออกให้หมดค่ะ ต้มไป 40 นาทีนะคะ ไก่บ้านของเราก็จะเปื่อยมีลักษณะแบบนี้ละค่ะ ก็จะฉีกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตักไก่เพื่อนำมาฉีกค่ะ ก็รอให้หายร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ฉีกไก่ค่ะ ก็ฉีกให้เป็นชิ้นๆพอคำค่ะ ส่วนตรงไหนนะคะที่มีเนื้อติดกระดูกก็ให้ติดกระดูกไปค่ะ ไม่ต้องฉีกมา เพราะว่าตรงนี้เราจะไม่เอากระดูกไปทิ้งนะ ตอนนี้ก็ฉีกไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องในส่วนของเครื่องแกงค่ะ มะแขวนค่ะ บางคนจะไม่รู้จักมะแขวนนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนเหนือจริงๆจะรู้จักมะแขวน ถ้าตามร้านทั่วไปนะคะ ที่เขาจะขายของเหนือด้วย ถามเขาเลยค่ะ เขามีมะแขวนขายแน่นอนค่ะ และไก่ทั้งหมดที่เราได้ฉีกเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ลักษณะเป็นแบบนี้กระดูกเราจะไม่ทิ้งนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำที่เราได้ต้มไก่เราจะไม่ทิ้งนะคะ เทใส่แล้วก็กรองออกมาใส่ไว้ที่ภาชนะไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มทำยำไก่กันเลยค่ะ ไก่ที่เราได้ฉีกไว้ค่ะ เราก็นำใส่ลงไปในภาชนะค่ะ จากนั้นก็เทน้ำไก่ค่ะ ที่เมื่อกี้ที่เรากรองไว้ใส่ลงไปค่ะ ปริมาณน้ำของไก่นะคะ ก็กะเอาว่าเราจะชอบน้ำแบบไหน ส่วนแอดมินก็จะชอบน้ำขลุกขลิกประมาณนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ เครื่องแกงที่เราได้นำไปผัดกับน้ำมันไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ต่อไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติ รสชาติที่เราจะปรุงใส่ลงไปก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาจริงๆแล้วถ้าใครไม่ชอบเป็นน้ำปลาบางคนก็จะใส่เป็นเกลือได้ค่ะ และส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ส่วนน้ำตาลจะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าอาหารเหนือไม่นิยมใส่น้ำตาล และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ผักโรยลงไปค่ะ ก็จะมีผักชีฝรั่ง ผักแพรว แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ก็ต้องชิมค่ะ ถ้าความเค็มยังไม่พอก็เติมน้ำปลาเติมเกลือลงไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ชิมเมื่อได้แล้วโอเคแล้วค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำไก่แบบเมืองเหนือค่ะ หรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือยำไก่บ้านนั่นเองค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับเมนูนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ